นี่ โอ้พอได้อยู่นะ
พอได้กับข้าว
สุดยอด เป็นสิบตัวโอ้โห ยางหมานเลยโอ้โห สุดยอด
โอ้ย
น้ำนิ่งๆโอ้โห
น้ำนิ่งๆเอาขึ้นแทบไม่ทัน
เอาขึ้นแทงว่าทานโอยางหมานเมื่อกี้ไม่หลุดไปกี่ตัว
ตัวหนึ่ง
หลุดไปตัวหนึ่งโอ้โห สิบกว่าตัว ปาดหมานคักปูเอ้ยอุ้ย
โอ้ ตูมเดียว
หมานแท้หมานแท้ตุ้มเดียวได้เลย ตุ้มแรกเลยใช่ไหม
ใช่
ตุ้มแรก <laughs> มาเป็นฝูงโอ้โหน้ำนิ่งๆบรรยากาศแปดโมงนะคะโอ้โหไม่มีแดดเลยวันนี้เมฆเยอะ
น้ำนิ่งๆ
นี่ น้ำนิ่งๆ โอ้ ปลากระมังตัวใหญ่โอ้โห
พี่สวน
ตัวเดียวแต่ใหญ่มาก
หวยตัวใหญ่ครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่โอ้ปลากระมังปลากระมังหรือหรือปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
โอ้
โอ้สี่นิ้วห้านิ้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาได้ไงเนี่ยโอ้โห
นี่ทุกคน
โอ้
ตัวใหญ่มาก
หมานหมานหมาน โอ้หมานอีกแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ปลาอะไรปลานิลปลาหมอ
ปลาหมอ
คางดำไหม
ไม่ดำ
โอ้มาอีกสองตัว สุดยอดสุดยอด โอ้โหโอ้โหโอ้โห มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆโอ้โห ปลาตองก็มาโอ้โห ปลาตองเลย <laughs> ปลาตองก็มาทุกคน โอ้
อืม ได้มาอีกหนึ่งตัว
ได้มาอีกหนึ่งนี่ทุกคน วันนี้โอ้
โอ้ยตะเพียนตัวใหญ่ๆ
ไม่เยอะเท่าไหร่พอได้กับข้าว
พอได้กับข้าว
ใช่ นี่ โอ้พอได้อยู่นะ
พอได้กับข้าว
สุดยอด